ประชาชนค่ะท่านประธาน จริงๆดิฉันก็ยังยืนยันนะคะว่าในครั้งนี้ในการสอบถามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการปฏิรูปรายได้รัฐบาลนะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นท่านนายกรัฐมนตรีที่มาตอบนะคะเพราะว่าการความครอบคลุมเนี่ยมันครอบคลุมไปมากกว่าเรื่องของกระทรวงการคลังกระทรวงเดียวนะคะเดี๋ยวท่านจะทราบจากคำถามที่ดิฉันจะถามนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราได้รับการประสานมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาตอบดิฉันก็เลยพยายามปรับคำถามให้เข้ากับการที่จะต้องถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ก็เพิ่งทราบเมื่อเช้านี้นะคะว่าก็มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งดิฉันไม่ค่อยมั่นใจว่าจะสามารถตอบในคำถามที่ดิฉันอยากที่จะถามได้หรือไม่นะคะจะอยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยอยู่หรือไม่นะคะอยู่ในทุกการประชุมหรือไม่แต่ว่าก็จะ ก็ต้องขอให้ทาง ทางรัฐมนตรีช่วยนะคะตอบคำถามได้อย่างเต็มที่ให้เต็มที่มากที่สุดนะคะคำถามแรกค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็ทางปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาพูดนะคะหลายวาระด้วยกันไม่ใช่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเริ่มพูดมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วว่ามีแนวคิดที่จะศึกษานะคะที่ฉันทราบดีค่ะว่าเป็นเพียงแค่การศึกษานะคะว่าจะมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและการจัดเก็บรายได้รัฐซึ่งดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและรายได้ของรัฐบาลนะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยพูดพูดตอนหนึ่งว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเช่นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเร่งพิจารณาเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีเพื่อสนับสนุนเรื่องการจัดเก็บรายได้รัฐบาลฟังมาถึงตรงนี้เราก็คงคาดการณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะจัดเก็บรายได้รัฐบาลให้มากขึ้นนะคะแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้เสนอภาษีสามตัวค่ะกับแนวทางกับแนวทางที่เรียกได้ว่าสองลดหนึ่งเพิ่มนะคะก็คือมีการลดภาษีมีการศึกษาการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมีการศึกษาว่าจะลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะจากเดิมที่จัดเก็บเป็นขั้นบันไดจะไม่ได้เป็นขั้นบันไดแล้วแต่ว่าเป็นเรทเดียวกันทั้งประเทศที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะมีการศึกษาการเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในข่าวก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้พอมาดูว่า ในเมื่อท่านอยากที่จะเก็บภาษีเพิ่มแต่ทำไมท่านแนะนำให้ลดภาษีถึงสองตัวแล้วก็มีการกำหนดอัตรามาในเบื้องต้นแล้วด้วยจึงมีคำถามดังนี้ค่ะขอทราบวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของการศึกษาการปฏิรูปโครงสร้างภาษีของท่าน ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป้าหมายของท่านเนี่ยคือการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐให้มาก มีแนวคิดที่จะศึกษานะคะดิฉันทราบดีค่ะว่าเป็นเพียงแค่การศึกษานะคะว่าจะมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและการจัดเก็บรายได้รัฐซึ่งดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและรายได้ของรัฐบาลนะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยพูดพูดตอนหนึ่งว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเช่นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเร่งพิจารณาเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีเพื่อสนับสนุนเรื่องการจัดเก็บรายได้รัฐบาลฟังมาถึงตรงนี้เราก็คงคาดการณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะจัดเก็บรายได้รัฐบาลให้มากขึ้นนะคะแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้เสนอภาษีสามตัวค่ะกับแนวทางกับแนวทางที่เรียกได้ว่าสองลดหนึ่งเพิ่มนะคะก็คือมีการลดภาษีมีการศึกษาการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมีการศึกษาว่าจะลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะจากเดิมที่จัดเก็บเป็นขั้นบันไดจะไม่ได้เป็นขั้นบันไดแล้วแต่ว่าเป็นเรทเดียวกันทั้งประเทศที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะมีการศึกษาการเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในข่าวก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้พอมาดูว่า ในเมื่อท่านอยากที่จะเก็บภาษีเพิ่มแต่ทำไมท่านแนะนำให้ลดภาษีถึงสองตัวแล้วก็มีการกำหนดอัตรามาในเบื้องต้นแล้วด้วยจึงมีคำถามดังนี้ค่ะขอทราบวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของการศึกษาการปฏิรูปโครงสร้างภาษีของท่าน ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป้าหมายของท่านเนี่ยคือการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐให้มากขึ้นหรือไม่เพื่อให้สอดคล้องกับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการก็พูดในหลายกรรมหลายวาระว่าเราเนี่ยจัดเก็บรายได้เข้ารัฐได้น้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับ จี ดี พี แล้วอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเองตอนที่ท่านได้ให้โจทย์กับหน่วยงานไปศึกษาเนี่ยค่ะ ว่าท่านท่านเนี่ยได้มีเป้าหมายให้เขาไปหรือเปล่าว่าเป้าหมายคือจะจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นเท่าไหร่มีการตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่นะคะว่าเมื่อมีการปฏิรูปแล้วเนี่ยรายได้รัฐจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ท่านได้ให้ตุ๊กตากับหน่วยงานไปศึกษาว่าอัตราที่ควรจะเป็นเนี่ยมันคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสามภาษีด้วยใช่หรือไม่แล้วตัวเลข Magic Number ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมายังไงนะคะภายใต้แนวคิดอะไรและที่สำคัญได้ให้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายภาระภาษีจากการปฏิรูปครั้งนี้ไว้อย่างไรได้ตั้งโจทย์ไว้หรือไม่ว่าใครควรจะต้องรับภาระภาษีในการปฏิรูปครั้งนี้มากที่สุดและจากการปฏิรูปครั้งนี้ใครจะควรที่จะได้รับการลดภาษีภาระภาษีลงได้มีการมอบนโยบายไว้เรื่องนี้อย่างไรคำถามที่แรกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่าน
เรื่องแรกก่อนเลยนะคะว่า ท่านเนี่ยมี วัตถุประสงค์ในการที่จะปฏิรูปเนี่ย น่าจะมี หลักๆก็คือการการจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นโดยที่กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดนะคะซึ่งจริงๆก็ก็เป็นแนวทางที่ดีแต่ว่าวิธีการที่ท่านเลือกก็กลับมีการเลือกที่จะลดภาษี ภาษีนิติบุคคลลงนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ถ้าจะลดลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยได้มีการคำนวณไว้ไหมคะว่าจะ แต่ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านลดลงเนี่ยจะทำให้รายได้รัฐบาลลดลงเท่าไหร่ถ้าลองเคาะตัวเลขเร็วๆเบื้องต้นนะคะฉันพบว่ามันน่าจะทำให้การจัดเก็บภาษีเนี่ยลดลงถ้าลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงก็คือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทหรือว่าลดลงไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จะจัดเก็บได้ในแต่ละปีนะคะท่านอาจจะไปดูว่าตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ที่เคยมีการลดภาษีลงนะคะจากจากสามสิบเหลือยี่สิบสามจากยี่สิบสามเหลือเหลือยี่สิบเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถ้าดูเป็นเม็ดเงินเนี่ยภาษีเงินได้นิติบุคคลน่ะจะดูเหมือนกับว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากเราไปเทียบกับตัว จี ดี พี นะคะจะพบว่าจริงๆแล้วมันลดลงด้วยซ้ำไปหลังจากที่ท่านได้มีการปรับลดอัตราภาษีลงนะคะอันนี้ดิฉันก็อ้างอิงจากการที่ คุณทักษิณได้ไปพูดในรายการของ Forbes ซี อี โอ นะคะว่าการที่ปรับลดภาษีในตอนนั้นเนี่ยทำให้เราจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นนะคะถ้าท่านอ้างว่าอ้างว่าอยากที่จะลดภาษีเพื่อให้สอดคล้องกับ global minimum income tax rate ของ โอ อี ซี ดี นะคะเขาออกกฎให้ประเทศที่เข้าร่วมข้อตกลงเนี่ยต้องจัดเก็บภาษีไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและฉันเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลังเองก็มีแผนที่จะรับมือในเรื่องนี้อยู่แล้วโดยที่ไม่ได้มีการที่จะปรับลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือมีการที่จะออกตัวพรบ Top Up Tax Bill หรือว่าพรบภาษีส่วนเพิ่มเพื่อที่จะมาจัดการกับตัวภาษีส่วนเพิ่มที่จะเก็บแต่ว่าการที่เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไปพบว่าสำหรับ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปเนี่ยที่มีรายได้ต่อเดือนไม่ถึง สามแสน บาทต่อเดือนนะคะอันนี้ก็คือคิดในกรณีที่หักลดหย่อนทุกอย่างเต็มแม็กซ์ทุกเรื่องแล้วนะคะคนที่มีรายได้ไม่ถึง สามแสน บาทต่อเดือนเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่มากนะคะคนที่เงินเดือนประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยปกติเนี่ยจ่ายภาษีจริงๆอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต้องปรับมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเขาทำงาน สิบสอง เดือนต้องเสียเงินเดือนเดือนนึงเนี่ยไปเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งมันกลับหัวกลับหางกับ ความมุ่งมั่นตั้งใจของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ต้องการที่จะมาสร้างความเป็นธรรมให้กับการจัดเก็บภาษีค่ะก็เลยงงๆค่ะว่าถ้าท่านอยากจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นนะคะแล้วก็กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดทำไมเลือกที่จะลดตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจนทำให้คนธรรมดาเนี่ยต้องจ่ายภาษีเพิ่มและกลับไปเพิ่มตัว ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งแน่นอนว่ามันมีแผนที่จะต้องปรับขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าท่านไม่มีแผนที่จะต้องเอ่อเสียเสียเสียรายได้ไปมากขนาดนี้จากการลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลเราก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มมากถึงขนาดนี้ค่ะคำถามที่สองค่ะขอบพระคุณค่ะ